สิบแปดบวกโลกสวยเหมาะเชิญ แม่เดี๋ยวหมิวหมูไหม้เร็วๆวิ่งไป วิ่ง มา เดี๋ยวนุกช่วยกลับ
กลับผีกลับแตกกูอีสัตว์เลย
มาเดี๋ยวนุกช่วยกลับคุณแม่ไปเดินน้ำขวดค่ะ
ไม่ต้องนะลูกไปหรอก
วันนี้นุกวันนี้คุณแม่เทพนะคะ ก็ เอ่อได้เงินจากพี่นุกแล้วแม่
โถสัตว์เลย กูว่ากูไม่ด่าไอ้เหี้ย
ก็ พอคุณแม่ได้เงินก็คุณแม่ก็จะน่ารักอย่างเงี้ยแหละค่ะ <laughs> อะไรแม่ ก็ก็เป็นเรื่องจริงอะแม่แม่ได้เงินจากนุกแม่ก็ทำหมูให้นุกกินน่ะ
เงินตอนไหนวะ
<laughs> โอเคค่ะ วันนี้คุณแม่ทำทำหมูอะไรอะคะ
นุกอย่ามาตอแหลกับกูเลยว่ะ
วันนี้คุณแม่ทำหมูอะไรอะคะ
ริมหีกูเห็นไหมนี่กูมาทอดนี่ริมหีริมแตดกูนี่
โอ๊ยเพื่อนๆเมนูเด็ดอีกแล้วค่ะ
ก็สิ
ทอดเหลืองมากเลยนะคะ คุณแม่เนาะคุณแม่เรื่องของเรื่องว่าช่วงนี้กินของแข็งไม่ได้ต้องกินน้ำข้าวอะค่ะ
กินน้ำข้าวเบียร์ลูก
<laughs> เรื่องของเรื่องว่าฟันไม่ดีค่ะ เลยต้องกินยอดข้าวนะคะ โอ้ได้เงินลูกก็ต้องฉลองอย่างเงี้ยเหรอ
เดี๋ยวตีนตบหน้าไอ้สัส
โอเคค่ะเพื่อนๆก็สนุกสนานแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวให้คุณแม่ทอดหมูให้พี่นุกกินก่อนนะคะ
กูทอดให้หมา
<laughs> โอเคค่ะเพื่อนๆสนุกสนานนะคะสำหรับเพื่อนๆผู้ติดตามที่ให้กำลังใจ Nookkie Pretty กะเทยช่างฝันและคอยกดไลค์กดแชร์
เหี้ยจังเลยแย่ง
คอมเมนต์ให้กำลังใจดีๆ นุกกี้ขอบคุณมากมากเลยค่ะ
แย่งหมาแดกอีกไอ้สัส
<laughs> โอเคค่ะเพื่อนๆไงก็เจอกันใหม่นะคะคลิปหน้าบ๊ายบาย
เหี้ย